สวัสดีเพื่อนๆ54นิวัฒน์ทุกท่านพบกับผมก๊อฟ54นิวัฒน์กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มีรถเข้าใหม่1คันนะฮะเป็นรถ BMW X1 นะครับผมรุ่น sDrive18i ปี 2012 นะยังไม่ LCI นะผมยังคันนี้เนี่ยยังเป็นพวงมาลัยที่หนักๆอยู่นะครับผมอาจจะไม่คล่องตัวในเมืองนะผมแต่บอกเลยว่าขับดีมากๆนะฮะคันนี้เลขไมล์ใช้งานไป 107,000 กิโลนะครับผมเลขไมล์ถือว่าน้อยมากๆเลยนะรถปี 2012 ใช้งานมาแค่ 100,000 เท่านั้นเองนะฮะถือว่าน้อยจริงๆและคันนี้ต้องบอกก่อนเลยนะว่าเจ้าของเดิมดูแลดีมากๆนะผมไม่ว่าจะเป็นภายนอกภายในคือเขาเป็นคนรักษาความสะอาดนะฮะล้างรถดูดฝุ่นตลอดนะผมคันนี้ใหม่มากจริงๆนะอยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยที่ชมอยู่นะมาดูคันจริงก่อนนะฮะบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนและคันนี้แม่งสวยจริงๆนะครับผมราคาของเจ้ารถยนต์คันด้านข้างผมนะฮะราคาอยู่ที่ 599,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผมท่านใดที่สนใจนะโทรมาสอบถามได้ก่อนเลยไม่ต้องรอจบคลิปนะฮะเห็นตรงนี้แล้วสนใจอยากได้แล้วโทรมาก่อนเลยนะผมเพราะว่าคันนี้มีกุญแจให้2ดอกมีคู่มือการใช้ให้นะผมบอกเลยว่ารถสภาพดีมากๆนะครับ ทีนี้ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วนะฮะเรามาดูความสวยงามกันเลยนะครับผมเริ่มจากที่ด้านหน้าของตัวรถเนาะด้านหน้าของเขานะผม สีสันเป็นสีน้ำเงินนะฮะดูสวยดูมีเสน่ห์มากๆนะครับไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ Bright Xenon นะฮะยังไม่ใช่ LED นะยังเป็น Bright Xenon อยู่แต่แสงสว่างสวยงามมากๆนะครับผมด้านล่างมีไฟตัดหมอกให้นะครับผมแล้วก็ที่กันชนด้านล่างตรงนี้ เป็น Parking Sensor นะเซ็นเซอร์กะระยะถอยจอดเพราะว่าในรุ่นนี้เนี่ยยังไม่มีกล้องมองหลังนะผมยังใช้เซ็นเซอร์ในตัวเป็นตัวกะระยะถอยอยู่นะครับผมอาจจะต้องใช้ความชำนาญในการถอยเข้าซองเล็กน้อยนะฮะท่านใดที่ยังไม่ค่อยชำนาญมากอันนี้ผมก็แนะนำว่า ลองดูที่มันเป็นรถคันใหม่นะฮะเทคโนโลยีใหม่ๆดีกว่าเนาะมีกล้องรอบคันอะไรอย่างนี้จะปลอดภัยกว่าแต่ถ้าชำนาญแล้วบอกเลยว่าขับดีและขับสนุกมากๆสำหรับ X1 คันนี้นะครับผมยังไม่หมดนะฮะด้านหน้าการตกแต่งก็จะเป็นดีไซน์แบบ SUV บุกบึนนะครับผมชายด้านล่างเนี่ยจะเป็นสีดำด้านนะครับผมรอบคันเลยนะจะเป็นสีดำด้านเพื่อการดูแลรักษาที่ง่ายนะผมแล้วก็ปลอดภัยจากพวกสะเก็ดหินเวลาเราขับลุยทางลูกรังด้วยนะครับผมก็จะประมาณนี้นะฮะสำหรับด้านหน้านะครับผม ถัดมาที่ด้านข้างนะฮะเริ่มจากที่ล้อกันก่อนนะผมคันนี้สวมใส่ล้อแม็กขนาด 17 นิ้วนะผมก้านก็จะดูแบบหนาๆบึกบึนนะฮะดูแบบแมนๆหน่อยนะครับผมในส่วนของยางเป็นยางปี 2019 นะครับผมเป็นยางรันแฟตนะฮะยางนิรภัยนั่นเองนะผมเวลา เปลี่ยนยางมันก็จะอาจมีราคาสูงนิดนึงแต่ก็ความปลอดภัยนี่ก็หายห่วงนะครับผมและยางคันนี้เนี่ยบอกเลยว่าใช้งานได้อีกสักประมาณปีกว่าๆนะครับผมยังใช้ได้นะฮะยี่ห้อยางที่สวมใส่อยู่ก็เป็นยี่ห้อมิชลินนะฮะ Primacy 4นะผมสภาพยางยังดีอยู่นะร่องยางยังหนาเนื้อยางยังนุ่มนะฮะสภาพดีมากคันนี้บอกเลยสวยนะครับผมสวยเลยนะครับผมแล้วก็ด้านข้างซุ้มล้อก็จะมีคิ้วนะฮะเป็นคิ้วซุ้มล้อแบบพลาสติกนะสีดำด้านแบบนี้นะผมคือลากตั้งแต่ด้านหน้าจนถึงด้านหลังเลยนะผมก็ทำให้ตัวรถมันดูแบบเป็น SUV crossover ไงแหละนะครับผมดูเท่ดีนะครับขึ้นมาด้านบนนะกระจกมองข้างพับเก็บไฟฟ้าแต่ไม่มีไฟเลี้ยวนะในรุ่นนี้ไม่มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับผมกระจกมองข้างไม่มีไฟเลี้ยวแล้วไฟเลี้ยวอยู่ตรงไหนอยู่ตรงแก้มนะฮะนี่คือไฟเลี้ยวของเขานะผมนะไฟเลี้ยวอยู่ตรงแก้มด้านหน้าเนาะแล้วก็มีโลโก้คำว่า sDrive18i อยู่ที่ประตูทางด้านซ้ายและด้านขวานะครับผมแล้วก็ตรงชายบันไดตรงนี้นะฮะก็จะเป็นสีเงินนะครับผมเป็นสีเงินตกแต่งนะครับแซมกับสีดำด้านเนาะก็ดูเท่ไปอีกแบบนึงฮะสวยดีนะครับผมมือจับประตูเป็นสีเดียวตัวรถไม่มีระบบ keyless ให้นะกุญแจยังเป็นกุญแจแบบ immobilizer ธรรมดานะผม ไม่สามารถที่จะแตะล็อกและปลดล็อกที่มือจับประตูได้นะครับผมอันนี้ก็เป็นข้อจำกัดเนาะรถมันก็8 ปี 9 ปีแล้วเนาะเทคโนโลยีสมัยนั้นก็อาจจะยังไม่ถึงนะครับผมด้านบนอันนี้ผมชอบมีราวหลังคาให้นะครับผมเอาไว้ติดตั้งอุปกรณ์เสริมได้นะผมแข็งแรงทนทานมากๆตรงนี้นะฮะสวยงามดูสปอร์ตนะครับผมด้านข้างก็ประมาณนี้สีสันสวยนะผมมีตำหนิแค่นิดเดียวคือตรงฝากระโปรงนะผมตรงฝากระโปรงตรงนี้มีลักยิ้ม1จุดนะฮะอยู่ตรงนี้นะผมเดี๋ยวเก็บงานให้ไม่ต้องกังวลนะครับผมเดี๋ยวไปดูด้านท้ายกันต่อครับ ด้านท้ายของตัวรถ BMW X1 sDrive18i นะครับผมด้านท้ายเนี่ยไฟท้ายไม่ใช่ LED นะเป็นหลอดไส้นะผมตรงนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะผมการดูแลรักษาจะถูกนะหากเกิดเหตุอุบัติเหตุไฟแตกนะฮะต้องซื้อใหม่ราคามันจะประหยัดนะครับผมมันจะประหยัดกว่าโคมที่เป็น LED เพราะว่าชุดที่เป็น LED เนี่ยต้องเปลี่ยนทั้งโคมเลยนะครับผมเปลี่ยนทั้งหมดเลยแล้วราคาสูงมากมันมีแผงวงจรด้านในด้วยไงราคามันก็เลยสูงแต่ถ้าเป็นหลอดไส้แบบนี้นะฮะราคาจะประหยัดลงมามากนะครับผมเพียงแค่เปลี่ยนโคมแล้วก็หาหลอดราคาที่ไม่ต้องแพงมาก 20-30 บาทนะผมที่มันได้มาตรฐานมก.เนาะก็เอามาใส่ก็เหมือนเดิมแล้วนะครับผมตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดดีนะแล้วก็ด้านท้ายนะผมมีไฟเบรกดวงที่3อยู่ด้านบนนะฮะแล้วก็มีที่ปัดน้ำฝนนะผมด้านท้ายไว้ปัดน้ำฝนด้านท้ายเพราะว่ารถมันเป็นแบบแฮชแบ็กเนาะท้ายตัดด้านท้ายนะครับผมเวลาเราขับขี่ลุยโคลนอะไรพวกนี้เนาะยามฝนตกหรือว่าพื้นเจิ่งนองไปด้วยน้ำเนี่ยโคลนมันจะถูกดีดขึ้นมาด้านบนนะครับผมทำให้กระจกมองหลังเนี่ยมันเต็มไปด้วยคราบขี้ฝุ่นคราบขี้โคลนนะมีที่ปัดน้ำฝนให้อันนี้ถือว่าดีมากๆนะผมแล้วก็กันชนด้านท้าย การตกแต่งก็จะเป็นแบบ2เฉดนะครับเป็นสีดำด้านแล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นสีเงินนะครับผมตัดกันเข้ากับชุดด้านข้างที่เป็นบันไดที่ได้บอกไปนะผมมันจะเป็นสีดำด้านตัดด้วยสีเงินเนาะด้านท้ายก็เช่นเดียวกัน แล้วก็มี park sensor นะผมตัวกะระยะถอยจอดมีทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยเพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ขับขี่นั่นเองนะครับผมด้านท้ายสีสันถือว่าสวยไม่มีริ้วรอยอะไรนะผมริ้วรอยมีอยู่แค่จุดเดียวคือฝากระโปรงด้านหน้าเท่านั้นนะนี่คือในส่วนของภายนอกเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันต่อครับ เรามาดูด้านในของ BMW X1 sDrive18i นะครับผมคันนี้เนี่ย ออปชันอาจจะไม่ใช่ตัวท็อปเหมือนรุ่น M Sport นะคือด้านในก็จะแบบว่าเป็นออปชันมาตรฐานที่ BMW X1 เนี่ยควรจะมีนะครับผมเรามาไล่เรียงกันก่อนนะครับผมเริ่มจากที่ตัวเบาะนะคันนี้เนี่ยเป็นรถมือ2นะผมตัวเบาะเป็นเบาะหนังแท้นะสภาพดีมากเจ้าของเดิมดูแลรถดีมากๆนะผมเบาะคนขับที่ใช้งานทุกวันเนี่ยใช้งานมา 100,000 กิโลเนี่ยสภาพนี่คือแบบไม่มีแตกลายงาไม่มียับไม่มีย่นเลยสภาพสวยมากๆแล้วผมแล้วก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้ามี memory จดจำให้ตรงนี้ถือว่าเป็นออปชันที่ดีนะคือบางท่านเนี่ยรถคันเดียวใช้กัน2คน3คนอะไรพวกนี้เนาะ เบาะที่มี memory ก็ดีนะครับผมเวลาเราขึ้นมานั่งเราก็กดตำแหน่งของเราเองนะฮะเบาะมันก็จะสไลด์มาในตำแหน่งที่เราเซฟเอาไว้โดยไม่ต้องมานั่งปรับอุ้ยสูงไปต่ำไปอย่างนี้นะมันก็เสียเวลานะครับผมอันนี้ถือว่าดีทีนี้พวงมาลัยนะครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย3ก้านแต่ว่ามันอาจจะหนาๆไปหน่อยมันดูไม่สปอร์ตนะฮะหุ้มด้วยหนังนะผมจับสัมผัสถือว่าโอเคนะฮะแต่ว่าพวงมาลัยเนี่ย เวลาบังคับเลี้ยวเนี่ยอาจจะหนักไปหน่อยนะผมใช้งานในเมืองรถติดๆอาจจะไม่คล่องตัวมากนักสำหรับคุณผู้หญิงนะแต่ถ้าคุณผู้ชายคงไม่มีปัญหาอะไรนะผมพวงมาลัยหนักๆนี้ข้อดีก็คือเวลาเราขับด้วยความเร็วนะฮะมันจะควบคุมรถได้มั่นคงขึ้นมั่นคงดีนะผมมันจะไม่เหวอไม่พิ้วนะครับผมไม่เลื้อยแบบว่าพวงมาลัยส่ายไปส่ายมานะเพราะว่ามันหนักไงนะผมแต่ถ้าในเมืองเนี่ยมันจะไม่ค่อยคล่องตัวเท่าไหร่เวลาเราถอยจอดเข้าซองเนี่ยคุณผู้หญิงก็อาจจะลำบากนิดนึงนะถ้ามาขับคันนี้นะผมแต่คุณผู้ชายบอกเลยว่าสบายหายห่วงนะครับผมออกแรงเพิ่มอีกนิดเดียวนะผมเข้าซองสบายนะครับผมหน้าปัดเรือนไมล์ ยังเป็นแบบอนาล็อกอยู่นะผมมีแค่หน้าจอดิจิตอลตรงกลางเล็กๆเท่านั้นนะผมบอกเลขไมล์บอก trip A trip B บอกอุณหภูมิภายนอกนะผมอยู่ตรงกลางเนาะในส่วนของการสตาร์ทรถอันนี้เป็น trick นะสำหรับท่านใดที่สนใจ X1 นะเป็นปุ่มสตาร์ทแต่ว่าคุณต้องเอากุญแจรีโมทเนี่ยเสียบเข้าไปที่ร่องก่อนไม่งั้นสตาร์ทไม่ได้ถ้าคุณเหยียบเบรกกดปุ่มอย่างเดียวโดยที่ไม่เอากุญแจเสียบสตาร์ทไม่ติดนะรถไม่สตาร์ทให้นะครับผมคุณต้องเอากุญแจที่มีเนี่ยเสียบเข้าไปในร่องแล้วกดปุ่มสตาร์ทอันนี้ถึงจะเป็นการสตาร์ทที่สมบูรณ์แบบนะครับผมรถมันถึงจะยอมให้เราสตาร์ทเครื่องนี่ก็เป็นวิธีการสตาร์ทรถของ X1 รุ่นนี้นะครับผมตรงกลางนะฮะไม่มีหน้าจอนะผมไอ้ส่วนที่เป็นหน้าจอเนี่ยมันจะกลายเป็นเก๊ะใส่ของใส่พวก พระเครื่องหรือว่าอุปกรณ์อะไรแล้วแต่นะผมขนาดไม่ใหญ่นะผมขนาดประมาณ4นิ้วนะฮะความสูงนะความสูงแต่ความลึกเนี่ยประมาณ1ฝ่ามือนะครับผมประมาณฝ่ามือเนี้ยนะคือความลึกของเขานะด้านในก็จะเป็นแบบพื้นยางกันลื่นนะครับผมแต่ว่าจอตากแดดนี่มีกรอบมีแตกนะครับผมบอกเลยนะฮะลงมา เป็นช่องแอร์นะครับผมแล้วก็เป็นวิทยุวิทยุก็จะเป็นวิทยุแบบสมัยย้อนยุคหน่อยนะฮะหน้าจอแสดงผลเป็นดิจิตอลนะเป็นสีส้มๆนะดูไม่ค่อยเท่เท่าไหร่นะก็เป็นหน้าจอธรรมดาเป็นวิทยุ FM AM นะครับผมฟัง CD ได้แต่ MP3 นี่ไม่แน่ใจว่าระบบรองรับหรือเปล่านะครับผมลงมาก็จะเป็นเครื่องปรับอากาศนะฮะเครื่องปรับอากาศเป็นแบบ Dual Zone นะแยกอิสระซ้ายขวานะครับผมอันนี้ทันสมัยขึ้นมาหน่อยนะแล้วก็เป็นหน้าจอแสดงผลดิจิตอลเป็นระบบออโต้นะครับผมมี Parking Sensor มีระบบ Traction Control กันลื่นไถลนะผมอยู่ข้างๆกันนะสามารถปิดได้นะผมลงมาก็จะเป็นในส่วนของเกียร์นะผมเกียร์เนี่ยจะเป็นถุงหนังหุ้มมานะผมดูเท่ดูดีนะผมเป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 speed มี manual mode ให้ใช้มี sport mode ให้เล่นนะผมเป็นเกียร์ที่ดีนะผมขับสนุกนะมี outlet มี AUX ให้มีหลุมวางเหรียญนู่นนี่นั่นนะครับผมมีที่วางแก้วน้ำนะอันนี้ต้องแย่งกันนะมีแค่หลุมเดียวนะฮะที่วางแก้วน้ำนะผมแล้วก็หลุมไม่ค่อยใหญ่นะวางขวดน้ำไม่ได้ถ้าวางแก้วน้ำก็เป็นแก้วกาแฟนะผมเป็นแก้วแบบแก้วเล็กๆอะไรเงี้ยวางได้แต่ถ้าเป็นขวดน้ำประมาณแบบ12 บาทเนี้ยวางไม่ได้นะผมเพราะว่าหลุมมันเล็กเกินไปนะฮะเบรกมือยังเป็นแบบธรรมดาอยู่แต่ว่าวัสดุดีหุ้มมาด้วยหนังเนาะที่พักแขนมีด้านในก็จะเป็นปลั๊ก outlet แล้วก็หลุมวางแก้วน้ำอีกหนึ่งหลุมอยู่ในเก๊ะตรงนี้นะครับผมอ่ะก็จะประมาณนี้นะผมด้านบนด้านบนนี่หลังคาบุด้วยผ้านะเป็นนวมด้านในบุด้วยผ้ากันเสียงดีมากเสียงหลังคาป้องแป้งป้องแป้งนี่ไม่มีเลยนะครับผมแล้วก็ที่บังแดดที่บังแดดมีไฟไหมไม่มีไฟนะฮะ ที่บังแดดไม่มีไฟนะผมใช้ไฟตรงกลางเอานะครับผมกระจกมองหลังตัดแสงไฟฟ้านะครับผมตัดแสงให้อัตโนมัติแล้วก็คันนี้เนี่ยพิเศษกว่าคันอื่นเพราะว่าเจ้าของเดิมเขาซื้อออปชั่นเพิ่มก็คือกล้องบันทึกเหตุการณ์หน้ารถนะฮะแต่ตรงนี้เนี่ยคุณต้องไปหา SD card นะเป็น micro SD card นะผมแนะนำเป็นขนาดสัก64 กิกนะฮะก็เอามาเสียบนะครับผมเพื่อเป็นการบันทึกข้อมูลเวลาเราขับไปไหนมาไหนก็บันทึกเหตุการณ์หน้ารถไว้นะผมไม่ต้องซื้อกล้องติดเพิ่มนะอันนี้ติดมาให้แล้วเข้าชุดกับตัวรถไปเลยนะผมถือว่าเป็นการตกแต่งที่ดีนะครับผมเป็นการตกแต่งที่ดีมากๆเลยนะผมสำหรับด้านหน้าแล้วก็พื้นปูเนี่ย พรม 6D นะเป็นพรม 6D เข้ารูปไม่ต้องไปซื้อเพิ่มมูลค่าโดยรวมที่ผมเคยถามมานะสำหรับพรม 6D แบบที่เป็นหนัง PU แบบนี้นะประมาณ 4-5 พันบาทนะผมถ้าเป็นแบรนด์หน่อยนะครับผมก็ประมาณ 6,000 บาทนะผมอันนี้คือแถมให้ไปเลยนะถือว่าโอเคเลยนะผมได้ของแถมแบบนี้นะทำให้ตัวรถมันดูหรูหราขึ้นนะประมาณนี้สำหรับด้านหน้านะผมเดี๋ยวไปต่อด้านหลังกันครับ เรามาดูพื้นที่การนั่งโดยสารตอนท้ายของ BMW X1 sDrive 18i นะผมคันนี้เนี่ยพื้นที่การนั่งโดยสารด้านท้ายเนี่ยถือว่าไม่มีปัญหาอะไรนะผมเบาะด้านหน้าถอยหลังมาค่อนข้างเยอะอยู่ในตำแหน่งที่ผมเป็นผู้ขับขี่นะครับผมสูง 185 นะฮะพื้นที่การขับขี่ผมต้องกว้างอยู่แล้วเพราะขาผมยาวนะผมพื้นที่ด้านหลังก็ยังมีพื้นที่ขาเหลือในการที่จะขยับแข้งขยับขาอยู่นะครับผมพื้นที่ศีรษะนี้บอกเลยว่าเหลือเฟือนะเพราะว่าตัวรถเนี่ยออกแบบมาให้เป็นแบบ SUV นะครับผมหลังคาโปร่งๆโล่งๆแบบนี้นะผมทำให้การนั่งโดยสารด้านท้ายเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรนะผมกระจกด้านข้างบานก็โอเคนะผมมีที่วางแขนนะผมแล้วตรงกลางก็มี ในส่วนของที่พักแขนตรงกลางให้ด้วยนะอยู่ในตำแหน่งที่ดีมากๆนะทั้งด้านซ้ายด้านขวาเลยเวลาเรานั่งวางเนี่ยนะก็อยู่ในตำแหน่งที่ดีนั่งสบายนั่งสบายจริงๆนะครับผมแล้วก็มีที่วางแก้วน้ำมีปลั๊ก outlet ให้1ตำแหน่งมีตัวใส่เอกสารด้านหน้าถือว่าโอเคเลยนะฮะเป็นพื้นที่การนั่งโดยสารที่ ลงตัวมากจริงๆนะผมเป็นรถอเนกประสงค์ที่น่าใช้มากๆนะผมถึงขนาดจะไม่ได้ใหญ่มากนะฮะใช้งานในเมืองหาที่จอดได้ง่ายนะผมไม่เทอะทะนะผมไม่เกะกะถนนนะ ก็เป็นรถที่ดีนะผมสำหรับ X1 คันนี้นะครับผมอ่ะประมาณนี้สำหรับพื้นที่การนั่งโดยสารด้านท้ายนะผมก็ลองมานั่งดูแล้วกันนะถ้าจะตัดสินใจคันนี้นะให้แนะนำว่ามาลองนั่งดูก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องและโครงสร้างกันต่อครับ เรามาต่อกันที่เครื่องยนต์ของ BMW X1 คันนี้นะครับผมคันนี้ใช้เครื่องยนต์ขนาด 2.0 ลิตรเบนซินนะรองรับน้ำมัน E20 นะครับผมพละกำลังของเขาอยู่ที่ 150 แรงม้า แรงบิด 200 นิวตันเมตร มาพร้อมเกียร์ 6 สปีดนะผมเป็นเกียร์อัตโนมัตินะมี manual mode ให้ใช้ มี sport mode ให้เล่นนะผมเป็นรถที่ดีนะเป็นรถที่ดีขับสนุกช่วงล่างแน่นๆ firm ๆนะผมบอกเลยว่าเป็น SUV ที่ อาจจะดูไม่คล่องตัวในเมืองมากเพราะว่าพวงมาลัยของเขายังเป็นพวงมาลัยแบบเก่าอยู่มันยังมีน้ำหนักที่มากนะผมมันไม่เหมาะกับคุณผู้หญิงนะแต่คุณผู้ชายก็อาจจะไม่มีปัญหาอะไรแนะนำให้มาลองดูก่อนนะครับผมทีนี้ถัดมาโครงสร้างคันนี้เนี่ยโครงสร้างสวยมากๆนะผมเป็นรถที่มีการดูแลรักษาที่ดีแล้วก็ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุเลยนะฮะโครงสร้างเดิมฝากระโปรงเดิมนะครับผมแก้มด้านข้างเดิมไม่เคยถอดไม่เคยแกะสติกเกอร์ต่างๆอยู่ในตำแหน่งเดิมนะครับผมไม่เคยแกะทำสีเลยแม้แต่ชิ้นส่วนเดียวนะผมสภาพดีมากๆนะอยากให้ท่านผู้ชมมาลองดูด้วยตาตัวเองนะครับผมสวยจริงนะผมหัวน็อตฝากระโปรงไม่เคยถอดไม่เคยแกะนะผมร่องรางน้ำทั้งสองข้างสวยๆใสๆนะผมคือเป็นรถที่ดีนะฮะคันนี้ได้ไปบอกเลยว่าโชคดีมากๆนะทีนี้ถัดมาด้านข้างเดี๋ยวให้ตากล้องพาไปด้านข้างนะครับ ในส่วนของด้านข้างนี่ เปิดประตูนะผมดูซอกก่อนนะฮะดูที่ซอกก่อนคุณจะไม่เห็นละอองสีเลยนะครับผมละอองขัดสีแม้แต่นิดเดียวไม่เห็นเลยนะผมคันนี้สภาพดีจริงๆนะแล้วก็ จะขอบอกอย่างหนึ่งก็คือเจ้าของเดิมเนี่ยเขาเคลือบแก้วตลอดทุกปีนะเขาใช้รถมาเนี่ยตั้งแต่ป้ายแดงเนี่ยเขาเคลือบแก้วทุกปีนะครับผมเขาเป็นคนที่ดูแลรถดีมากๆจริงๆนะคันนี้ทีนี้โครงสร้างด้านในนะผมในส่วนของกระดูกงูนะฮะเม็ดอาร์คนะครับผมสภาพสวยนะไม่เคยทำสีเลยนะครับผมเดิมมากๆเดิมจริงๆนี่คือสีเดิมนะเฉดสีเนี่ยจากด้านนอกเข้ามาด้านในเนี่ยเป็นเฉดเดียวกันนะผมไม่มีความแตกต่างของเม็ดสีเลยนะสภาพดีจริงๆนะครับผมอ่ะมาดูประตูบานท้ายกันต่อนะ บานท้ายนะครับผมดึงลงมาฮึบ นี่นะครับ คุณเห็นไหม เฉดด้านบนกับเฉดด้านในเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับผมเป็นสีเฉดเดียวกันนะฮะถ้ามีการทำสีเนี่ยบางทีเฉดมันจะคนละเฉดนะเม็ดสีมันจะไม่เรียงตัวกันนะครับผมเวลาเอาไฟส่องหรือว่าไฟ black light ส่องเนี่ยนะประกายของมุกอะไรต่างๆเนี่ยมันจะไม่เป็นพื้นเนื้อเดียวกันอันนี้คือเป็นเนื้อเดียวกันหมดนะครับผมอ่ะมาดูด้านท้าย ด้านท้ายนะครับผมเปิดมาเป็นฝาท้ายธรรมดานะไม่ใช่ฝาท้ายไฟฟ้า ด้านท้ายนะผมพื้นที่การเก็บของนี่ก็มีประมาณนี้ประมาณ คืบหนึ่งประมาณแขนหนึ่งเนี่ยประมาณแขนหนึ่งนะครับผมก็ถือว่าจุของได้เยอะนะผมแล้วก็ปูพื้นด้วยผ้าปูที่เป็นแบบ 6D นะผมเนี่ยเป็นหนังสภาพสวยๆเลยเห็นปะไม่ต้องไปซื้อเพิ่มนะผมมูลค่าเนี่ยที่ผมไปเช็คมาประมาณ 4-6,000 บาทนะครับผมอ่ะก็จะประมาณนี้นะด้านล่าง นี่มีที่รัดของนะผมเปิดขึ้นมาก็จะเป็นช่องเก็บของ อย่างที่บอกไปคันนี้เป็นยางรันแฟตไม่มียางอะไหล่นะครับผมก็ หลุมอะไหล่จะไม่มีนะฮะก็จะเป็นช่องเก็บของแบบนี้นะผมและด้านล่างเปิดขึ้นมา นี่คุณก็จะเห็นเป็นแบตเตอรี่ 12 โวลต์นะฮะเป็นตัวหล่อเลี้ยงระบบไฟของรถยนต์คันนี้นะครับผมนี่เวลาแบตเสื่อมอะไรก็อยู่ตรงนี้นะอยู่ด้านหลังนะแล้วก็โครงสร้างด้านในก็คือสภาพดีเลยนะฮะนี่คือสีเดิมโรงงานนะเปิดขึ้นมาอาจจะไม่ใช่สีน้ำเงินนะอันไม่ต้องตกใจอันนี้คือสีเดิมโรงงานถ้าเป็นสีน้ำเงินอันนั้นควรตกใจนะครับผมอ่ะประมาณนี้นะสำหรับโครงสร้างคันนี้บอกเลยว่าสวยมากได้ไปโชคดีมากเพราะว่าเจ้าของเดิมเขาดูแลรักษาดีสุดๆไปเลยนะผมคุณดูแลต่อ คุณก็เอาไปบำรุงรักษานะฮะตามระยะเวลานะครับผมเปลี่ยนอะไรตามระยะเวลาอย่างเงี้ยคันนี้ก็จะอยู่กับคุณไปอีกนานเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปสรุปด้านหน้าครับ เป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับเจ้า X1 sDrive 18i คันนี้นะครับผมบอกเลยนะว่าสภาพโดยรวมนี่ท่านที่ผู้ชมดูคลิปมาจนถึงตอนนี้นะ สภาพใหม่มากจริงๆนะฮะสีสันภายนอก โครงสร้างตัวรถ สภาพภายในใหม่จริงๆ เจ้าของเดิมดูแลรถดีมากๆนะครับผมท่านใดที่ได้คันนี้ไปบอกเลยว่าโชคดีนะ และมีกุญแจให้ถึง 2 ดอกมีคู่มือการใช้นะผมในราคา 599,000 บาทบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผม และสำหรับท่านใดที่สนใจ SUV สมรรถนะดีๆ ช่วงล่างแน่นๆ firm ๆ แบบคันนี้นะฮะ ก็โทรมาสอบถามได้ที่ 090-101-1019 หรือจะแวะมาทดลองขับดูก่อน มาดูคันจริง มาลองนั่ง มาลองดูภายในดูก่อนว่าใหม่อย่างในคลิปที่ผมพูดไว้หรือเปล่านะผม ที่โชว์รูม 54 นิวัฒน์ถนนราชพฤกษ์นะฮะ เปิดบริการทุกวัน 8 โมงถึง 1 ทุ่มเนาะ ก็แวะเข้ามาได้นะครับผม และพบกันใหม่ครั้งหน้าผมก๊อฟ54นิวัฒน์ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com